นี่ท่านผู้ชมนี่นี่นหลักใ่ญ่สบายดีท่านผู้ชมที่นหักทุกๆคนมันนี้บาลซีศิพาทุทกๆคนมาหาหน้อใหม่ไผ่คือเก่าเนาะมาคือเก่ามาหาตามวิธีชีวิตพอเพียงหาอยู่หากินตามธรรมชาติบ้านเฮานี่แล้วจึงได้ก็ะาาให ท่านผู้ชมและเอฟซีฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ประสิทธิ์เน่ยเด้อเอาบบดน,นี้เราก็พากันไปหาหน่ใหม่เลยเนาะไปพอละท่านผู้ชมนอเขียวนอเขียว

hồi nhảy đây thằng sôm đây hiến vào thằng sôm khảo cái suối này uh. khắc, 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 khắc. Khảo

สวงามอุชาได้ท่านผู้ชมเอ้ยขักไล่ขักไล่ขุขขดหาเบราณท่านผู้ชมเด้อเพื่อพ่ออีกเนาะ คือสิบ่มีแล้วเนาะถมขึ้นมขึ้นี่ทาซ้ํามันไปยอดมันเอ็นไปยอดมันเอ็นไปยอดพุดขึ้มาเหนนํากันบ่ท่านผู้ ทำปุ่มส้มน้องงามเลยนี่ไปจะขุดได้ปเป็นไงเนะานะท่ปนผูส้มเนาะลองขัดหาบางอีกก่นเผื่อเจอ ชำคืนนะท่านผู้ชนะมเนาะบ่มีชมคืนกันนี่ทานผู้ชมเลือึกว่าแหยียบๆไปเลยสึกว่าซูนผลเนาะจักแม่เลี้ยบ่ยังบ่ได้เห็นโตโอ้แม่ได้ทำชมเอ้ยแม่ได้ทำผู้ชมนี่นี่ทานผู้ชมนี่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 เห็นน้อการมาทานผู้ชม นี่นี่ผู้ชมเอ้ยนอนมักใหญ่ได้แทนผู้ชมเอ้ยนี่แล้วนอนนอะ ท่านผู้ชมนี่นี่นใหญ่ได้ท่านผู้ชมเลยงามขักง,งามขักท่านผู้ชมเลยเมื่อยได้มืาอนี่แต่ก็คุ้มค่าเนาะที่ได้มานี่ยขัดไรขัดไรลองขัดหาก,ก่อนได้ท่านผู้ชมได้นะแมนบอกโอ้ยดีใจเมื่อคิดว่าแมนนะ่นไม่เนาะ <laughs> Mình. Mình mất, bị xịt mướt đấy nha thán phu shom, thấm con, họ là thán phu shom, nè, เห็นบ่ท่านผู้ชมเห็นบ่นี่น้องงามใหญ่ๆเลยโอ้ขาวเฉยเลยท่านผู้ชมเอ้ยขัดลายขักลายกดเทาบ้างนกเนาะเข้าเจอหมูหมูน้องใหม่อีก กระทอมนี่ถ่านผู้ชมเห็นขาวๆหนึ่งเนาะเขี่ยหาโอเคนี่นนจักสีใหญ่จักสีน้อยจกักสีแมนหรืบอบ่มาลุ่นน้ำกันเนาะโอ้ถ่านผู้ชมเอ้ยเห็นเงามันจะสื่อกโฮแล้วได้หาปลายมันก่อน Thành phần xôm, thấy nằm cắn không? Thấy rồi, thấy rồi Nằm nằm lên, thầy phụ xung Thầy phụ Nằm ngầm ngầm lên nè ขักไลขักไลเขียนบางกันท่านผู้ชมไปไปชิมัดแล้วเนาะทมกันชิมัดเะรอดินทมเงามันก่อนเผื่อมากวดอีกมือหนาสิได้นี่ทานผู้ชมพ่ออีกแล้วเห็นยี่บ้านเนี่เห็นน้ำกันอยู่บ้านเนี่ โอ้ขาวขาวเลยนี่โอ้ทานผู้ชมใส่หั่คือีเลย่ยทานผู้ชมเอ้ทางไดหัวทางไดหางบัน,นี้เอาอยู่ที่หัหหวมาแล้วทานผู้ชมนอนนั่งดินขาวช่วยเลยงามายงามาย เอาเคียวให้อีกเคียวให้อีกอก้ไมสิมัดแล้วนะ,ท,ะท่านผู้ชมทมก่อนทมเงามันไว้ให้มันเกิดใหม่อีกนะี่ทา่านผู้ชมน้อเคียวงามๆ<ฮ>เคียวขักงามขักลิขท่านผู้ชม nhai thành tu sớm ơi nhai thật ở lý <laughs> ờ, đấy thành tu ơi giờ <laughs> vào vào xịt chặt kẻ đấy on ờ, đấy nhìn đây Ngàm mà đi thành tu

อทอมเคนื่านผูรชมบแมแนเนาะหางหางไหมหวนห่างมันนี่นรู้ชมเอ้ยขอบพันอีกนองเงาเง,งาแต่ง,งาม,ม,ม,มเลยนรรมชมเอ้ย

ท่าน้ชมทอแล้วน้อเขียงยาวใหญ่ยยเลยฟังเสียงซับท่านผู้ชมจวดจวดงามงามท่านผู้ชมขักไว้ขักไว้เขียวงามเนาะเขียวงามได้นี่เนาะท่านผู้ชมผลงานของบาสิตในมื่อนี้ก็พอได้อยู่เนาะ พอได้พออยู่พอกินอยูมอ่มานี่ถือว่าโอเคได้พอใส่ได้เนาะโอเคเนาะท่านผู้ชมมาฮอดน,นี่บัลซิสกับสีคอจบคลิปเนาะจังไดรก็ซอยติดตามซอยให้คำแนะนำบัลซิสหน่เดอ้อแล้วก็ขอขอบใจร้ายที่เข้ามาคอมเมนต์เข้ามาให้คำแนะนำบัลซิสอย่างไดรก็ติดตามบาัลซิสพอกันในคลิปหน้าเดอ้อขอขอบใจ